อันนี้อย่างเดียว
อย่างเดียว
ครับผม
วันนี้นะครับพลาดไม่ได้นะครับง่ายๆสไตล์เชฟรินเชฟรินจะพาจัดจานนะครับจัดจานอาหารที่เราซื้อมาจากตลาด ใคร ที่อยากจะทำนะครับแบบนี้นะครับเอาอาหารจากตลาดนะครับแล้วก็มาจัดใหม่ ให้สวยงามแล้วก็เอาไปขาย อัพราคาขึ้นมา ไปทำกันครับ เริ่มต้นจากการเดินข้างบ้านเลยครับนี่ปลูกไว้เนียมหูเสือนะครับใบหูเสือ หรือออริกาโนเมืองไทยนั่นเองแล้วก็นี่ครับมีสะระแหน่โอ้โหปลูกไว้นะครับผักชีใบยาวมีดอกแบบนี้เดี๋ยวเราเอาไปแต่งจานกัน เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยครับ เริ่มจากนำใบหูเสือนะครับวางข้างล่างแบบนี้คล้ายๆของญี่ปุ่นเลยนะ นี่แบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ น้ำตกหมูครับที่เราซื้อมาหกสิบบาท เราจะวางลงไปบนนี้ ทิ้งตรงปลายของใบหูเสือนะครับโผล่ออกมาหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะได้โชว์ใบนั่นเอง นะครับตักน้ำตกหมูของเราใส่ลงไป เนี่ยวางลงไป ครับ โชว์ครึ่งหนึ่งของจานที่มีใบ ต้นหูเสือนะครับหรือออริกาโนเมืองไทยนี่แหละ เนาะวางไว้ จากนั้นนะครับเราก็จะนำเอาใบโหระพาที่เด็ดมาสดๆนะครับจากข้างบ้าน เมื่อกี้นี่เองนะ แล้วก็เหน็บลงไปแบบนี้นะครับยอดสวยๆ แล้วก็อันนี้เป็นดอกผักชีใบเลื่อยนะครับผักชีใบยาว แล้วก็เอาดอกเข้ามา นี่เหน็บลงไป นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เคยพาไปเก็บดอกไม้ไทยนะครับที่สามารถจะนำมาตกแต่งจานอาหารได้หลากหลายเลยแล้วก็มียอดสะระแหน่นะครับ แล้วอันนี้ก็คือดอกเฟื่องฟ้า นะครับสีขาวดอกเข็มครับทานได้ อันนี้ผลิตภัณฑ์จากข้างบ้านล้วนๆนะครับ ไม่ได้ไปซื้อหามาจากไหนของฟรีทั้งนั้น นำมาจัดใส่อย่างนี้นี่ครับ จากน้ำตกจานละหกสิบบาทนะครับ อ่าถุงละหกสิบบาทนะครับเราเอามาจัดใส่จานแบบนี้ อันนี้ผักคาวตองนะครับ ใบพลูคาวหรือคาวตองนะครับอันนี้ก็เอามาแก้มกับลาบอร่อยมากอันนี้ใบบัวบกเห็นไหมฮะเนี่ย พืชผักโอ้ย เน้นพืชผักแล้วก็ดอกไม้ของบ้านเรานะครับ แต่ว่าเราจะแต่งสไตล์ ทางยุโรปนะครับแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเอาไปขายนี่ครับ ร้านใครนะครับถ้าไม่ได้จ้างใครทำไม่ได้จ้างเชฟนะครับก็ซื้อมาแบบนี้แล้วก็จัดแต่งแบบนี้ เอาไปขายได้เลยครับนี่ลงทุนหกสิบบาทแล้วก็ผักข้างบ้าน เราจะขายจานละหนึ่งร้อยห้าสิบครับ แบบนี้นะครับง่ายๆสไตล์เชฟริน สวัสดีครับขออนุญาตทุกคนนะครับขอคั่นเวลาแป๊บนึงนะครับใครที่ต้องการนะครับย่นระยะเวลาการเรียนรู้นะครับเชฟรินจัดทำคอร์ส เรียนออนไลน์นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับสามารถที่จะสอบถามกับทีมงานของเชฟรินได้แล้วก็ใครที่ต้องการนะครับคู่มือครัวไทยนะครับตอนนี้มีสองเล่มแล้วนะครับ มีคู่มือครัวร้อนด้วยอีกเล่มหนึ่งนะครับทุกสูตรในนั้นนะครับ ผ่านการใช้งานจริงแล้วก็ชั่งตวงเป๊ะมากนะครับสามารถที่จะนำไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพได้ทันทีเลย ครับกดสอบถามทีมงานของเชฟรินได้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่องเชฟรินไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร